โมเนสราสิเสปเตติตโตไมยหัางโกทธรรมมรทวิโลจเนสังขปาเตติตโตไมยหัางโุเรสาะคุณาการหทะเยเมอนุรุตตสารีปุต သာသ కేనే కొణ ధన్యోపేంతి భా ఖాత్ సమేంగ మోఖాన నాజవమ కేత కేనే సవనే మై హా ఆసో ఘానాన తరాము రోకసపోజమహానాము భాసో వామసోత కేకే శాంతేతి เทพาคาสังเมงโสริยวัปปพังคารในเสนนอิริสามปานนสอพิตมมนินปงคาบุมารกาสะโปเทรามาเหเสเจนตวาทกอซอไมหังว่าทันเนนิตจังปเตทาสิกุนาการอปนนอ

ตันตาเสระเตเจนะอังอาบังแคสานเตตาระตนังปุรโตอาสิตาเขเนเมตัสโสตกังรทัชฌาคางบาจัโตอาสิวัเมอังคุลิมาลังการขันธ์วรปเรตันจะอาตานาติยาโสตกังรอากา felice secatanang ngasisisespakkarasan dita ceanaana warang

อาอิเจวามตอโสตโตโสราขอชินานุภาเวนะเิตปาทวทามานุภาเวนะเิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรยโยสาทามานุภาวปาลิโตจาราเมชนาปันชเร เตชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจสัพพังระสังเย